สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิง สำหรับคลิปนี้ จะมาแนะนำแชมป์คนแรกที่อายุน้อยที่สุดของรายการดวลเพลงชิงทุน น้องต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยวัย 12 ปี ชาวจังหวัดกาญจนบุรี จบชั้นประถมปีที่ 6 โรงเรียนวัดชุมพลใต้ และกำลังจะเข้าศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี น้องต้นข้าวสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ที่มาพร้อมความสามารถ ความเก่ง ความกตัญญู ต้องยกให้เธอ ขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ ต้นข้าวสู้สุดฤทธิ์ สุดพลัง สุดความสามารถ รับงานร้องเพลงทุกที่ หาเงินช่วยคุณย่า ด้วยอายุเพียง 12 ปี กำลังใจมีเพียงคุณย่าเพียงคนเดียว ที่เหลือขอโอกาสขอความเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่และโชคชะตาเป็นผู้กำหนด ส่งให้เธอได้เป็นนักร้องดังใจหวัง น้องต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยวัย 12 ปี ขอสู้คว้าทุน ต่อชีวิตสองคนย่าหลาน แชมป์ตัวน้อยสู้ขอทุนการศึกษาต่อเพื่อเข้าเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สำเร็จแล้ว พร้อมสู้ต่อไปเพื่อเป้าหมายใหม่สร้างบ้านให้คุณย่า วันนี้น้องได้ครองแชมป์ 24 สมัยดวลเพลงชิงทุนเงินสะสม 680,000 บาท พรุ่งนี้ฝากพ่อๆแม่ๆส่งกำลังใจให้หนูน้อยคนนี้หน้าจอกันนะคะ ติดตามน้องต้นข้าวรายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง one 31 ฝากพ่อๆแม่ๆรอชมรอเชียร์น้องต้นข้าวกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ ขอให้พ่อๆแม่ๆทุกท่าน มีความสุข สวัสดีค่ะ